Pain point ของร้านหมูกระทะนะคะ สไลด์ออกมาแล้วเนี่ยเศษกระจายเศษเยอะมาก เทคนิคที่เราจะสไลด์ชิ้นงานให้ได้ไม่ต้องมีเศษเยอะนะคะ คือเอาแค่เศษหัวเศษท้ายพอแล้วอย่าไปเยอะกว่านั้นนะคะ วิธีจริงๆก็คือเราต้อง ทำให้แช่แข็ง พอเราได้ชิ้นงานแช่แข็งมาแล้วเนี่ย เราต้อง ทอละลายให้ได้อุณหภูมิประมาณลบห้าองศา คือไม่ต้องนิ่ม แต่ว่ามันอยู่กลางๆ คือลบห้าองศานะคะ หลังจากนั้นลูกค้ามันเริ่มต้นสไลด์ จะได้งานชิ้นงานสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเรียงกองขึ้นมาสวยได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้ถึงศูนย์องศาเนี่ย เขาจะเริ่มละลายนิดๆค่ะ ทำให้มันมีเศษมีอะไรกระจายเต็มไปหมด และทำให้เราขาดทุน ดังนั้นเราควรจะใช้เทคนิคนี้นะคะ ถ้าร้านไหนนะคะ ไม่อยากเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายให้ลูกน้องไปสไลด์นะคะ ใช้ Great Emperor Food เลยค่ะ